เสียงดีเซล 6TD 26 สูบคู่เทอร์โบของ OPLOT-T คำรามต่ำในเช้าวันที่ฟ้าหม่นเหนือค่ายสุรศักดิ์มนตรี ขณะที่ตัวรถสีเทาพรางดิจิทัลขับแล่นผ่านประตูหลักเข้าสู่สนามทดสอบ แผ่นเกราะ KONTAKT 1 ระยิบวาวจากละอองฝนบางๆทำให้รถถังหลักสายเลือดยูเครนคันนี้ดูทั้งเก่าแก่และล้ำสมัยไปพร้อมกัน ใครจะเชื่อว่ากองทัพบกไทยให้การต้อนรับ OPLOT-T ชุดแรกตั้งแต่ปี 2557 แต่เพิ่งปิดโครงการปรับปรุงเต็มระบบเฟส 2 ในต้นปี 2568 จนออกมาในสภาพ เกิดใหม่ พร้อมรหัสเล่นในหมู่ลูกประจำว่า โอปอลไฟเพราะอัปเกรดใส่สมองกลรุ่นที่ 5 และมองข้ามความล่าช้าในอดีตสู่บทบาทแนวหน้าครั้งใหม่ ความท้าทายของ OPLOT-T เดิมไม่ใช่ศักยภาพแต่คือ supply chain การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในยูเครนทำให้อะไหล่ล่าช้าติดขัด กองพันที่ 22 ต้องรื้อเครื่องส่งมาตรฐานสากลเองเป็นครั้งคราว โครงการ ฟีนิกโอ จึงถือกำเนิดในปี 2566 เพื่อเพิ่มชิ้นส่วนผลิตในไทยและยกระดับระบบควบคุม Firepower ผลงานแรกคือการเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ยิงแบบ Linux ฝังตัว Hanuman Lite พัฒนาโดยนิสิตลาดกระบังบวกกล้องเล็งร้อน Gen 3 ความละเอียด 1280 คูณ 1024 ลิขสิทธิ์ไทยอิสราเอล ทำให้วงจร Hunter Killer ตัดเหลือเฉลี่ย 7 วินาที สนามยิงห้วยซันบันทึกสถิติพลปืน OPLOT-T ยิงกระสุน APF SDST เจาะเป้าวงกลม 80 เซนติเมตร ที่ระยะ 2,800 เมตรได้ 5 นัดติดแม้อุณหภูมิพื้นผิวยานทะลุ 44 องศาเซลเซียส เครื่องยนต์ 6TD2 ยังคงเสน่ห์เสียงแหบแต่ทรงพลัง ทีมช่างไทยติดอินเตอร์คูลเลอร์คู่และปรับ boost ใหม่เป็น 1,270 แรงม้า เพิ่มกำลังต่อน้ำหนักเป็น 25 แรงม้าต่อตันช่วยให้ OPLOT-T รุ่น 2025 เร่ง 0-60 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 11 วินาทีเส้นทางดินฝุ่นโคราชเขมือบความชื้นหน้าฝนแล้วแผ่ไอน้ำออกจากฝาถังน้ำ หลักฐานจากเซ็นเซอร์ Mecha Eye ชี้ว่าอุณหภูมิน้ำมันเครื่องลดลง 8 องศา แม้ขับต่อเนื่อง 90 นาทีเทียบกับรุ่นเดิมถือว่าช่วยถนอมเครื่องกว่าเดิมเกือบ 20% เกราะหลักยังเป็นแซนด์วิชเหล็กบวกคอนแทค แต่เพิ่มโมดูลคอมโพสิตการูดา X ฝั่งข้างกับส่วนหน้าป้อมบางจุด น้ำหนักบวกเพียง 600 กิโลกรัมทว่าให้ค่าต้านเจาะเทียบเท่า RHA 800 มิลลิเมตร ด้านบนป้อมติดกล่องระเบิดทำลายควัน LDS 2 เซ็นเซอร์แจ้งเตือนเลเซอร์รุ่นใหม่จะสั่งยิงม่านควัน multispectrum กับยิงเครื่องขวางสัญญาณ IR อัตโนมัติใน 0.35 วินาที ช่วยลดความเสี่ยงโดนสอยจากขีปนาวุธนำวิถีรัสเซียรุ่นลอกในตลาดมืด ห้องลูกเรือได้รับการ refresh ครั้งใหญ่ ปุ่มควบคุมไฟกลายเป็นจอสัมผัส 10 นิ้วแบบกันสะเทือนเบาะเจลปรับไฟฟ้าติดสปริงลดแรงกระแทก คนขับพูดเล่นนะว่า นั่งก็เหมือน gaming chair ราคาแพงกว่าบ้าน ระบบปรับอากาศใช้คอมเพรสเซอร์ 2 ชุดแยกวงจร ทำให้ห้องขับเย็นคงที่แม้อากาศภายนอก 40 องศาทหารฝึกซ้อมเข้าประจำรถ 48 ชั่วโมงต่อเนื่องในเต็นท์ซีล NBC แล้วรายงานว่าเสียเหงื่อน้อยลงเกือบครึ่ง ข้อมูลคือเชื้อเพลิงใหม่ Phoenix O ติดตั้งโมเด็ม LoRa Mesh และ 5G SA บนเสาวิทยุด้านหลังป้อมเชื่อมภาพโดรน Scout B จากรถสายพลาธิการได้ภายใน 3 วินาทีระบบ OPANET จะแปลตำแหน่งเป้าศัตรูเป็นสัญลักษณ์สีแดงบน HUD พลปืนพร้อมเส้นวิถีกระสุนจำลองหากข้อมูลยืนยันซ้ำจาก UAV จะขึ้นกรอบสีทองผู้บังคับการกด ยืนยัน เพียงครั้งเดียวกระบวนการยิงทั้งหมดจึงเหลือคลิกเดียว ต่างจากยุคอนาล็อกที่ต้องหมุนแก้ค่าเข้าลิมเอง ค่าใช้จ่ายเป็นจุดชี้ชะตาแต่ตัวเลขสุดท้ายอยู่ที่ 4.7 ล้านดอลลาร์ต่อคันรวมอาวุธกระสุนและซอฟต์แวร์สู้กับราคา VTCA 1 ไม่ได้เรื่องความสดใหม่ทว่าวิเคราะห์ต้นทุนพบว่า 83% ของเงินโครงการไหลกลับอุตสาหกรรมไทย ตั้งแต่ฟองน้ำบอร์ดโรงงานระยองจนถึงบอร์ด FPGA สมุทรปราการสร้างงานทางตรง 1,200 ตำแหน่งและให้ทุนวิจัยปัญญาประดิษฐ์ในมหาวิทยาลัย 6 แห่ง โซเชียลมีเดียช่วยสร้างภาพจำใหม่ เมื่อช่อง TikTok Tank Story อัพคลิป POV พลปืน OPLOT-T ยิงเป้า pop-up กลางคืนกล้องความร้อนแสดงเป้าสีเขียวลอยฟุ้งในควัน แสงกระสุนลำไฟแล่นทะลุเป้าจนประกายสะท้อนไปยังเมฆต่ำ คลิป 15 วินาทีนี้ได้ 4 ล้านวิวในสัปดาห์เดียว #OPLOT ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เคียงคู่ข่าวบันเทิงแถมดึงคนรุ่นใหม่ถามมหาสมัครสายช่างเกราะเพิ่ม 30% OPLOT-T ยังถูกดันสู่ภารกิจช่วยเหลือภัยพิบัติ ห้องท้ายรถติดชุด generator 12 กิโลวัตต์สามารถจ่ายไฟโรงครัวสนามหรือเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ได้ 4 ชั่วโมงต่อถังน้ำมัน 1 ใบในเหตุการณ์น้ำหลากอ่างทองเมษายน รถ OPLOT-T 3 คันใช้ใบมีดหน้าเคลียร์เศษไม้ขวางถนนแล้วลากเรือกู้ชีพ 10 ตันขึ้นคันกั้นน้ำสำเร็จใน 1 ชั่วโมง สื่อท้องถิ่นถ่ายทอดสดจนผู้ชมออนไลน์แซวว่า รถถังยูเครนช่วยคนไทยทันที แม้บางเสียงกังขาว่าโครงสร้างพื้นฐานของ OPLOT-T ยังเป็นยุค 1990 แต่ข้อมูล telemetry Phoenix O ยืนยันว่า MTBF กระโดดจาก 340 580 ชั่วโมงหลังอัปเกรดเซ็นเซอร์แรงสั่น Measure Eye แจ้งเตือนสายพานหลวมก่อนขาดล่วงหน้า 50 กิโลเมตร ลด downtime ระหว่างฝึกอย่างเห็นได้ชัด หัวหน้าศูนย์ซ่อมยืนยันว่าเวลารออะไหล่จากต่างประเทศลดลง 70%เพราะมีสายผลิตชิ้นส่วนทดแทนในสมุทรสาครแล้ว ยามอาทิตย์คล้อยรถหมายเลข 027 จอดเรียงข้าง 045 และ 051 เพื่อรอเข้าพิธีรับรองกองพันแสงทองปลายนภากระทบกรอบป้อมอย่างนุ่มนวล พลบังคับการปีนขึ้นจากช่องป้อม ยกนิ้วโป้งส่งสัญญาณก่อนเอ่ยกับกลุ่มสื่อว่า วันนี้โอปอลไม่ใช่รถถังล้าหลังอีกต่อไป แต่เป็นห้องทดลองให้ทหารไทยเขียนโค้ด หัดวิเคราะห์ Big Data และบุกฝ่าไฟฟ้าพายุข้อมูลอย่างมืออาชีพ คำประกาศนั้นสะท้อนแก่นแท้ของโครงการ Phoenix O เปลี่ยนมรดกเหล็กกล้าให้กลายเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ตอบโจทย์สงครามเครือข่ายและภารกิจช่วยเหลือประชาชนในปี 2025 ได้อย่างสง่างาม